สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องอีสานบ้านข่อยเองครับ
สวัสดีครับนี่น้อง ร้านบ้านนั่นเอง
อยู่ทาง YouTube แม่นบ่ครับ
ครับ
อันนี้อีหยังครับนี่
อันนี้กระป๋องครับ
กระป๋อมเดี๋ยวว่ามีสิบอกเด้อครับเด้อกระป๋อมวิธีมามันขันเฮาล่าขันเฮาครอบครองขันเฮาหาไปกินมันผิดกฎหมายตัวครับ เพราะฉะนั้นแล้วบ้ามีแนะนำแล้วก็สิพาไปปล่อยสิไปบ่ครับ
ไปครับ
ไปครับย่านผิดกฎหมายเนาะครับเนาะใส่หลายตัวบ่เบิ่งดูอ่ะโอ้อุ้ยปอมก้าก็มีพี่น้องปอมก้าก็มีนี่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 
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ปอมก้าสองตัวเขียวเหี่ยวเหี่ยวเลยหลังนี่ปอมกานี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวบ้ามีขาไปปล่อยบ้ามีเสียเงินไปซื้อขนมไปปล่อยน้ำกันเด้อพี่น้องมันสิบ่ไอ้นี่โอ้ยขี่รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพี่น้องผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องจำได้ว่านี่ลูกทิศบุญจันทร์ได้นี่น้องแท็กเตอร์แล้วนี่น้องตัวใต้ขี่ที่ขี่ดื้อเด้อยุคผมละพี่น้อง คุณสองเออเยนี่ไปคล้องกับปอมมาสิมาขายให้บ้ามีบ้ามีว่ามันซื้อขายกันบ่ได้มันผิดกฎหมายกับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อยู่นี่ให้ให้เสียบ้ามีเด้อครับมันผิดอีหลีแล้วก็เสียกิติพงษ์เพิ่นได้ออกไปแล้วปรับเป็นสี่แสนพุ่นเด้จำคุกบ่เกินสิบปีอีกเด้โทษมันร้ายแรงขนาดนั้นปรับปรับเป็นเป็นแสนจำคุกถึงสิบปีอ่ะนี่คือโทษของมันในการล่าการหาเข้าใจเนาะครับเนาะนี่ลูกหลานบ้ามีตรงแนะนำจังซี่ปะเทียบไปนะอันนี้บ้ามีสิอันนี้บ้ามีสิพาไปปล่อยเด้อบาดเด้อขวาขวาไทยชีวิตมันซะเด้อครับไปไปน้ำกันเฮาไปดอนผู้ตาเอาเดี๋ยวจะถามขันสมมุติบ้ามีพาไปปล่อยดีๆแล้วขึ้นมาสิไปคล้องเอาขึ้นมาบ่
บ่
ม่วง
คือยิ้ม <laughs> โอ้ยไปไปปล่อยครับผมพี่น้องครับไปไปเจ้ไปปล่อยกับปอมพาไปปล่อยพี่น้องผมนี่บ้ามียานอย่างเดียวอย่างนี้คือยานเขาเขาอ่าไปคว้าเอาอีกก็ต้องกำชับกันไว้แล้วครับปูตาหักคอเอาดิกันไปเอาอีกแต่ยานในที่ปูตาบ้านเฮาเอาที่เพิงของสรรพสัตว์ทั้งหลายกับเป็นดอนปูตานี่แหละพี่น้องครับว่าเป็นดอนปูตากับยู่ยากเนาะครับเนาะเอาไปแต่ว่าเป็นดอนปูตากับยู่ยากอยู่ว่าได้ละเอาเมื่อนั้นก็มาปล่อยแล่นตัวบักใหญ่เสียกิติพงษ์กับไทยชีวิตน้ำเพลินมาส่วนมือนี้บ้ามีกับผ้ามาปล่อยกับปอมบาทนี่มันหายากพี่น้องผมเด็กน้อยไปหามาได้บ้ามีละเงือดเงือดโอ้ไปลง วิธีปล่อยสิบอกเด้อบานี่จับบ่ย่านกับปอมแม่นว่าจับได้แม่นบ่
ครับ
อ่าจับปล่อยเทละตัวเด้อลูกไปย่างไปพี่ ไปปล่อยพี่เดี๋ยวสัญญากันก่อนคันปล่อยแล้วห้ามมามื้ออื่นบ่ามีสิมาจอบ
ครับ
บ่ได้ เลี้ยนเฮาสงสัยสิล่มมัน บ้ามีปล่อยอยู่นี่แล้วก็พวกกิติพงศ์มันแล่นขึ้นเฮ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 ขึ้นไปบุบบับบุบบับขึ้นไปพุ่น ง่าไม่คูเฮฮาเฮฮาลงมา ทอไข่แข็งนี่เนาะสวัสดีครับดอนปูตาครับอ่าทุกคน มา เฮาสิเริ่ม ปล่อยมันก็สิจากปล่อยจานนี่มันก็ต้องเรียนหาของใหม่ธรรมชาติของกระป๋อมเอาปล่อยปาดปล่อยทีละตัวจะสั่นสั่นลงเด้อให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันพูดนะพี่น้องไว้เก่งคัก เขาจับเองได้ เอาปล่อยว่ามีเบื้องน้ำ บีบข้อย่างเด้ออันนี้เขาเอิ้นกระป๋อมหยังถามเด็กหน่อยก่อน
ความแดงครับ
กระป๋อมแดงใช้เป็นตัวแนวใดกระป๋อมแดง โอ้เออเอาเอาได้ดีแล้วอย่าฟังเอาเขานี่กระป๋อมแดงพี่น้องกระป๋อมข้อแดงช่วงข้อช่วงใดมันสิเป็นแดงๆเห็นบ่ครับนี่ ลำตัวแดงๆตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่สุดขีดแล้วนี่ สมบูรณ์เต็มที่สุดขีดแล้วพี่น้องผมเนี่ย ที่น้องแท็กเตอร์จับอยู่นี่เอาปล่อยลงอ่า ปล่อยมันสิเลียนไปใส่ลองเบิ่งเอา เอา บ่เลียน
ตัวนี้น่าจะ
ใส่ปอมก้าไปจังไดบาทนี่อุ้ยปอมก้าพี่น้อง ปอมอันนี้เขาเอิ้นปอมกา ไปแล้วพี่น้อง
ไปครับ
ไปแล้วอ่ะเพราะอย่างเดียวเบิ่งปอมกาปอมกาลักษณะพิเศษของมันนี่สิ กแท็กเตอร์ก็จับออกมาอีกตัวหนึ่งรอด นี่ตัวใหญ่ๆนี่ กกหางใหญ่ๆเอาเป็นภาพนิ่ง ให้เด็กๆจับกระป๋อมโชว์ขึ้นผู้ละตัวเร็ว จับกระป๋อมโชว์ขึ้นผู้ละตัวพี่น้อง ใจเย็นอย่าไปบีบแห้งเด้อแล้วมันตายได้อลูก ถ้ามาปล่อยเอาบุญส่วนตัว เฮาสิหามันต้องไปขาผู้ เฮาก็ต้องปล่อยมันนำบนตัวผู้บ่เอาจับโชว์บ่ต้องย่างเข้ามาจับโชว์ยืนอยู่หั่นละ จับโชว์ผู้ละตัวโอ้ พี่น้องผมเพื่อนอ่ะบ้านนี้ของดีสิเฮาควรสิ ไปพาไปว่างขึ้นกวงใหม่ไปย่างน้ำไป ว่างเอาขึ้นกวงใหม่ผู้ละตัวเลย อืม อืมอย่าฝ้าวเด้อให้บ้าวมีเห็นนำ อืมเอาตัวปล่อยก่อน ปล่อย เอาคือบ่เรียนพี่น้องอุ้ยเรียนแล้ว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 ไปบ้านนี้เอาแท็กเตอร์ปล่อยขึ้นกวงใหม่ให้เบิดคู่ตัวเลยครับ ปล่อยปล่อยอย่าไปสู้มัน นี่พี่น้องผม นี่พี่น้องผม ปลอมเห็นเห็นพี่น้อง ปลอมเห็นเห็นอ่ะ เลียน อ่ะอ่ะเลียนไปแล้วพี่น้องเลียนไปแล้วพุ่น อ่านี่ปลอมแดงบาทนี่ อันนี้ก็ปลอมแดงไปเอา เอาออกมาเรื่อยๆ อันนี้ปลอมหยังปลอมไหมอ่ะเบิ่งซะก่อน ปลอมไหมลักษณะมันเป็นแนวใด หลังมัน นี่ปลอมไหมพี่น้องปลอมไหมที่เป็นปลอมพันธุ์อ่าพันธุ์ที่ชนิดที่เป็นชนิดที่เล็กที่สุดเนาะครับเนาะ แล้วก็ เฮากับปล่อยซ้ำนี่ม่านเด้นี่นี่ท้องบางใหญ่นี่ม่านเด้นี่ นี่ อันนี้ปอมหยัง
ปอมแดงครับ
ปอมแดงอีกตัวนึงเอาปล่อยปอมไหมก่อนปล่อยแล้วเอาปล่อยอะไรกันนี่ละปล่อยใส่กันรวด นี่พี่น้องนี่กับปอมนั่นกับปอมเป็นจังไดกันปล่อยสิมันน่าจะรอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮือเลี้ยนสิเหีดมันซะบ่
ไม่เห็น
เออเอาว่างไว้เลยว่างไว้เลยอ่า ยังมาดีดมันอีกอยู่ปอมนี่กับปอมแดง ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งเอาพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดกับปอมพี่น้อง อ่ะว่างไว้เออ
ตัวสุดท้ายครับ
ว่างไว้ใกล้กันเอาไล่กันขึ้นไปแล้ว
กาไปสิ
เอาโว้
กาสิ ในกา ไหลบ่หอกา
หืม สิมาเว่าว่าล่าว่าล่าอีกอ่ะ
บ่สิไปหาหมออื่นครับ
อ๋อหาหมองเอื้อนมันกัดกันบ้ามีเห็นบ้ามีก็พามาปล่อยอีกแล้วไปให้มันเรียนเดี๋ยวไม่พากันมาจับเอาขึ้น
เฮ้ห้างขาดครับ
อืม ไปขึ้นไป
ดิดดิด
ขึ้นไปเออเอา ขึ้นไป มันเมียบ่
ไม่เห็น
เอามันเมีย
คือแล้วครับเพื่อ
เอาไปขึ้นไปนะมูขึ้นไป ขึ้นไป
ป้อมไม้บ้านถึงครับ
ขึ้นไป ขึ้นไปนั่นเออเอาแล่นขึ้นไป อันนี้ขึ้นไปไหมเขาสิมาเอา ไป
แลกกินเบิร์ดซะเนาะ บ่บ่กินเลย แลก มึงว่าตัวแลกแม่ง
สวยงามเอาไปไปเฮา ย่างถอยทางเก่าครับ ไป ขอบใจหลายๆลูกหลานจิตใจดีพี่น้องบ้ามีส่วนมาปล่อยกับปล่อย มือเอื้อนเห็นถือบ่วงล้อนี่ละเบิ้งนังสติกบ้ามีสีวือดากเอา นี่แหละครับ ข้าเฮาคันเฮาให้ข้อมูลที่ดีกับ ลูกกับหลานเฮา ให้ฮู้ว่าอันใดผิดอันใดถูก มันก็จะดีต่อชุมชนต่อชนบทต่อบ้านต่อเมืองเฮานี่แหละครับ อ้าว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 ถือหนังสติกแล้ว เฮ้อ เด็กหน่อยเด็กดากนี่เอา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  โอ้ ครับ ขาดนั่นเห็นบ่ปูตาเห็ดเลย ปูตาเห็ดเลยสิยิ่งเรียนยังบ่ได้เลยพี่น้อง ยาสติกขาดเลยขังคักบ่ เออ เออขาดเลย <laughs> สติก ขอบคุณปูตาครับยิ่งไปจังไดของหมูนี่เฮ็ดมั่วๆมีเมียบ่ได้เด้เอามาเว้ากันอีกจักนาทีให้มันครบ อ่าเวลาของมันเดี๋ยวบ้ามีขอสัมภาษณ์เนี่ย มื้อนึงมื้อนึงนี่ ได้หาคู่มือบ่กับปอม
ห้ามคู่มือครับ
หาคู่มือไอ้ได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 ้ซ้ำนี่คู่มือบ่
บอครับ
มือได้มือบ่ได้ได้น้อยได้หลาย
นะครับ
อืมหาเราโดยมากเขาเอาไปเฮ็ดอีหยังเอาบ้ามีถามดู
ขายครับไปขายครับ
อ๋อขายแบบว่าตาหน่อยตาพอตาเมียสมัยตะกี้ผ้าเฮ็ด ไปขายได้ไล่ได้ดีอยู่บ่
ได้ดีอยู่ครับ
ดีพ่อได้ซื้อขนมได้ซื้อ น้ำชากาแฟน้ำอารมณ์แม่นบ่
แม่ครับ
อ๋อบ่บ่ได้ขอพ่อขอแม่เฮาแต่ว่า
บางเทียครับ
ขอ บ้านนี้บ้ามีแนะนำไปยังสีสีสีเข้าใจบ่ครับว่า เอ่อ โทษหนักของการล่ากะปอมล่าแง่นี่คือ จำคุกบ่เกินสิบปี ปรับ ปรับบ่เกินสี่แสนบาท เฮาหูยังสีแล้วเฮายังสิหาบ่คิดว่า
หาครับ
โอ้ยกูก็บ่จักคำเว้า เฮาก็บ่ควรสิหาซั่นตัวครับสี่แสนบาทซื้อรถใหญ่ได้คันหนึ่งแล้วก็เงินแล้วก็จำคุกอีกสิบปี บ่ได้พ่อแม่บ่ได้พ่อพ่อแม่อีกสิบปีเฮ็ดจังไดมันสิอยู่ได้บ่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังว่าหาอยู่เอาบ่หาแล้วเนาะครับเนาะเห็นว่าก็ได้ก็ปล่อยมันไปซะคันหาได้ก็เอามาปล่อยดอนปูตาเด้อ โอเคเอาเอาไว้ปิดเชาะปิดคลิปไปเนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากติดฝากตาม
ฝากติดฝากตาม
ฝากไลค์ฝากแชร์
ฝากไลค์ฝากแชร์
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
อีสานบ้านข่อยเอง
อีสานบ้านข่อยเอง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดพี่น้องเขาบอกกับเสือฟังดีดีเนาะทิศบุญจันทร์กับกับเปอร์นี่พี่น้องผมพอกันคลิปนะ